สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆปทุมคงคาที่รักทุกท่านครับ กับผมดร.กิตติยงสงวนชัยครับ ปทุมคงคารุ่นปี75ครับ เลขประจำตัว14085วันนี้ได้มีโอกาสมาพบพี่ๆน้องๆและเพื่อนๆชาวปทุมคงคาครับ ปัจจุบันนั้นประกอบสัมมาอาชีพเป็นนักธุรกิจครับอยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเป็นหลักใหญ่ ทำธุรกิจบริษัทมิสิกลิสซิ่งจำกัดมหาชนเป็นหลักครับ เป็น non-bank ที่ดูแลเรื่องของ ลิสซิ่งต่างๆพร้อมทั้งหมู่บ้านกิตินครแล้วก็อพาร์ตเมนต์ทั้ง โรงรับจำนำห้างทอง แล้วก็คลังสินค้าที่อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการและปริมณฑล ดังนั้น วันนี้ ประเด็นที่เราได้มีโอกาสพบกันก็คือ วันที่เรามีความยินดีทุกคน ชาวปทุมคงคา ครบ121ปี ลูกน้ำเงินฟ้าของเรานะครับวันนี้ต้องแสดงความยินดีครับเราครบ121ปี ลูกน้ำเงินฟ้าปทุมคงคาของเราครับก็ถือว่าวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ผมเองนั้นในเมื่อเป็นศิษย์เก่าต้องขอขอบพระคุณ ท่านคณาจารย์ทุกท่าน ตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะครับมาถึงจนปีปัจจุบันคือ121ปีที่ท่านได้ประสาทวิชาให้กับเด็กๆหรือนักศึกษาหรือนักเรียนของปทุมคงคาได้ไปเติบใหญ่ในสังคมนะครับก็ต้องขอขอบพระคุณแล้วก็แสดงความยินดี121ปีปทุมคงคาของเราครับ ถ้าถามว่า ผมเรียนปทุมคงคาตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่3ครับผมประทับใจอะไร ต้องบอกว่าเรา นักเรียนกางเกงขาสั้นครับสมัยนั้นอาจารย์สมพงษ์เป็นอาจารย์ผู้ปกครองครับ ถ้าท่านใดอยู่รุ่น75คงจำได้ดีนะครับว่าอาจารย์สมพงษ์นั้นท่านเฮี้ยวขนาดไหน เราใส่กางเกงสีกากีอังกาโปนกันก็โดนตีนะครับแต่ก็ด้วยความรักกันครับ เราเป็นโรงเรียนที่เป็นชายล้วนเรามีแต่ความรักใคร่กัน เราเก่งในด้านฟุตบอลครับแล้วไปไหนปทุมคงคาก็กระจรกระจายไปน้ำเงินฟ้าสง่าผิวปลิวไสวทุกที่นะครับนั่นคือความประทับใจ และต้องเรียนน้องๆวันนี้เรามีปทุมคงคาเกิดขึ้นอีกที่หนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับผมเองก็เป็นผู้หนึ่งนะครับที่ได้มีส่วนผลักดันและทำให้โรงเรียนปทุมคงคา ที่อยู่ในจังหวัดสมุทรปราการเกิดขึ้นด้วยเช่นกันแล้วก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่อีกหลายท่านในปทุมคงคาที่มาช่วยกันนะครับแต่ต้องขออนุญาตที่ไม่สามารถจะเอ่ยนามได้ทั้งหมดเพราะเยอะมากครับเอ่ยนามท่านหนึ่งท่านใดไปเดี๋ยวอาจจะไม่ครบก็บอกว่าตอนนี้ปทุมคงคาสมุทรปราการเกิดขึ้นแล้วเช่นกันนะครับก็ทำสร้างชื่อเสียงให้กับคนในจังหวัดสมุทรปราการและก็เพื่อว่าจะเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศชาติต่อไปท้ายที่สุดนี้ครับ ลูกน้ำเงินฟ้าสง่าผิวปลิวไสวทุกท่านครับขอให้ทุกท่านนั้นจงมีแต่ความสุขคิดสิ่งใดก็ประสบผลสำเร็จร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขและที่สำคัญครับเป็นทรัพยากรบุคคลที่สำคัญของประเทศชาติเป็นบุคคลสำคัญเป็นเสาหลักของครอบครัวของทุกท่านครับ ขอให้โชคดีมีชัยทุกคนครับสวัสดีครับ
น้ำเงินฟ้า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 ธงชัยของเราเอ๋ย